ที่อำเภอรับทำพินัยกรรม ถ้าใครอยากจะทำพินัยกรรม แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หรือว่าจะเขียนยังไง หรือว่าไม่มีทุนทรัพย์ในการจ้างทนายมาร่างพินัยกรรมให้ คุณสามารถไปทำพินัยกรรมที่อำเภอได้เลย โดยพินัยกรรมแบบนี้จะเรียกว่าพินัยกรรมแบบฝ่ายเมือง โดยสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมก็คือหลักฐานทรัพย์สินของคุณ เช่นโฉนดที่ดิน หรือว่าบัญชีเงินฝาก แล้วก็ต้องมีพยานสองคนไปด้วย แล้วพยานสองคนที่เอาไปด้วยนั้น ต้องไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์รับมรดกในพินัยกรรม ไม่งั้นพินัยกรรมนั้นจะไม่สมบูรณ์ สำหรับข้อดีของการทำพินัยกรรมรูปแบบนี้ก็คือ ค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็แบบของพินัยกรรมถูกต้องมีผลสมบูรณ์ สามารถบังคับใช้ได้ ส่วนข้อเสียก็คือ อาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อม หรือว่าอาจจะต้องมีการรอคิวในบางที่ เพราะว่าคนก็ทำพินัยกรรมรูปแบบนี้เยอะ ก็เหมือนกับการที่เราไปติดต่อราชการปกตินั่นแหละครับ อาจจะมีการล่าช้าบ้าง เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีจำนวนไม่เพียงพอต่อคนที่ใช้บริการ ก็คือถ้าทำรูปพินัยกรรมรูปแบบนี้อาจจะต้องใจเย็นนิดนึง